ทำได้แค่สานต่อปณิธานสิ่งที่เขาเรียกร้อง เรามาทำตรงนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อ
ท่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับหันหลังนะครับแล้วเดินออกไปอยู่บริเวณแนวรั้วนะครับ
ระหว่าง เลือกที่จะปิดตาข้างหนึ่งหรือเปล่า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญนะครับ
ที่รัฐบาล
ขออนุญาตสื่อมวลชนนะครับตามที่ผมประชาสัมพันธ์นะครับ รบกวนด้านนอกนะครับ
หลังจากที่กลุ่มทะลุฟ้าได้นัดรวมตัวกันบริเวณสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพ.เพื่อยื่นหนังสือทวงถามเป็นธรรมกรณีให้ตรวจสอบการเสียชีวิตของนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งทะลุวังต่อนายสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองที่มีการนัดหมายไว้เพื่อรับฟังความคืบหน้าเกี่ยวกับการตรวจสอบการเสียชีวิตของบุ้งเนติพรในวันนี้แต่ปรากฏว่ากลุ่มทะลุวังรอนานกว่าหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มีท่าทีใครจะออกมารับหนังสือหรือให้คำตอบทำให้กลุ่มทะลุวังที่เป็นแนวร่วมมายื่นหนังสือในครั้งนี้เดินข้ามถนนเข้ามายังทำเนียบรัฐบาลทางประตูหนึ่งเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประจำการอยู่บริเวณประตูหนึ่งออกมาตั้งแถวแนวป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปภายในทำเนียบรัฐบาลได้พร้อมระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มเติมเข้ามาจำนวนมากเนื่องจากที่ทำเนียบรัฐบาลกำลังมีการประชุมคณะรัฐมนตรีทั้งนี้ตัวแทนกลุ่มทะลุวังได้ชูป้ายข้อความระบุว่าปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมรวมถึงชูรูปของบุ้งเนติพรพร้อมกับกล่าวว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเคยบอกว่าจะนำเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปพูดคุยกันในสภาพร้อมทั้งขอความเมตตาจากศาลให้ปล่อยนักโทษคดีการเมืองแต่ผ่านมาสิบกว่าเดือนแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าและหนึ่งร้อยเก้าวันที่บุ้งอดอาหารรัฐบาลก็ไม่ได้ตอบสนองต่อข้อเรียกร้องใดๆทั้งสิ้นจึงอยากขอให้รัฐบาลออกมาแถลงถึงข้อเท็จจริงเพราะว่ายังไงก็หนีไม่พ้นประชาชนจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำรั้วเหล็กมาปิดกั้นบริเวณทางเข้าออกประตูหนึ่งเพื่อเตรียมผลักดันผู้ชุมนุมให้ออกจากพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลทำให้นางสาวภัสราวดีธนกิจวิบูลย์ผลหรือหมาย แนวร่วมกลุ่มสามนิ้วที่มายื่นหนังสือในครั้งนี้ด้วยไม่พอใจโดยระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาปิดประตูรั้วกักขังประชาชนแบบนี้ไม่ได้พร้อมทั้งขอให้เปิดประตูและจะเดินออกไปเองในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยอมเปิดประตูก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินออกไปและกลับไปยังกพ.เนื่องจากนายสมคิดได้มารอรับหนังสือแล้วขณะที่ทวิตเตอร์เจ๊จุกคลองสามก็ได้ทวิตคลิปเหตุการณ์ม็อบสามนิ้วทะลุวังบุกหน้าทำเนียบโดยเป็นเหตุการณ์ที่นายธีรพัฒน์ประดับแก้วหรือทีทะลุวังกับแนวร่วมกลุ่มทะลุวังตะโกนคำว่าหนึ่งหนึ่งสอง แต่ก่อนที่จะเดินกลับไปนั้นทีทะลุวังก็ได้ตะโกนส่งท้ายด้วยคำหยาบคายเป็นอวัยวะเพศชาย
นะครับเชิญครับ
ทั้งนี้เจ๊จุกคลองสามยังได้ระบุข้อความเพิ่มเติมด้วยว่าหนูอยากจะมาแทนบุ้งไหมลูกเดี๋ยวเจ๊จุกช่วยดันหนูเองให้นะคะเอาเรื่องเลยคนนี้บักปอบจุกโปรดักชั่นภูมิใจนำเสนอทีทะลุวังหนูมาสายเดียวกันเลยลูกถ่อยได้ใจเจ๊มากค่ะด้านผู้ที่ใช้ชื่อว่าถือแทนก็ได้โพสต์ข้อมูลลงในทวิตเตอร์ระบุด้วยว่ากลุ่มทะลุวังฝ่าแนวรั้วไปทะลุทำเนียบไปเรียกร้องรัฐบาลให้คืนสิทธิการประกันตัวผู้ต้องหาคดีการเมืองและเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นสิทธิ์ที่จะเรียกร้องได้แต่ดูเหมือนจะไปร้องผิดที่เพราะที่ต้องรู้คือคนที่มีอำนาจให้ประกันตัวผู้ต้องหาไม่ว่าคดีไหนคือศาลไม่ใช่รัฐบาลและอำนาจที่จะสามารถออกกฎหมายให้ศาลต้องให้ประกันตัวคดีการเมืองทุกคดีห้ามไม่ให้ศาลใช้ดุลพินิจต้องให้ประกันทุกกรณีก็คือสภาผู้แทนราษฎรหรืออำนาจนิติบัญญัติออกกฎหมายบังคับให้ศาลเอาไปปฏิบัติส่วนการยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เป็นอำนาจของสภาหรือฝ่ายนิติบัญญัติอีกรัฐบาลไม่มีอำนาจไปสั่งยกเลิกกฎหมายอาญามาตราไหนได้เองโดยลำพังอีกอย่างรัฐบาลนี้โดยองคาพยพของพรรคการเมืองที่รวมกันเป็นรัฐบาลเขาประกาศมาตลอดว่าไม่แตะกฎหมายมาตรานี้มีพรรคก้าวไกลพรรคเดียวที่เคยมีนโยบายว่าจะแก้ไขหากกลุ่มทะลุวังอยากยกเลิกก็ควรจะไปกดดันพรรคการเมืองที่บอกว่าจะแก้ไขถ้าแก้ไม่ได้ก็จะยกเลิกให้ยื่นแก้ไขหรือให้ยกเลิกกฎหมายนี้เข้าสู่สภาให้สภามีมติยกเลิก
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ